ครับกับผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ ผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับเรื่องของการงานก่อนเลยนะครับการงานตรงนี้ก็ยังถือว่ามีความราบรื่นดีนะครับได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากทีมงานเพื่อนร่วมงานเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่นะครับการเจรจาติดต่องานอะไรต่างๆมีทิศทางที่ก้าวหน้านะครับมีข่าวดีๆเข้ามาในเชิงของการทำงานนะครับ เหมือนมีคนช่วยแบ่งเบางานของเราให้มันเบาขึ้นสบายขึ้นนะครับไปเจรจาติดต่ออะไรก็ง่ายก็คล่องนะครับ ส่วนเรื่องของการค้าธุรกิจก็จะได้ปัจจัยหนุนมาจากลูกค้าเก่าลูกค้าประจำนะครับคนที่ติดต่อสื่อสารกันนัดหมายเอาไว้แล้วนะครับก็ถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับบางทีก็เป็นคนหน้าเดิมนะครับลูกค้าเก่าที่คุ้นเคยอย่างนี้นะครับเคยไปมาหาสู่กันแล้วก็ได้ก็จะช่วยเหลือกันในเรื่องของการค้าธุรกิจครับมีแรงหนุนที่ดีนะครับตรงนี้จึงบอกว่ายังไปได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับในด้านการค้าธุรกิจจะระดับเล็กหรือกลางหรือใหญ่ก็ตามนะครับถือว่าดีนะแต่เรื่องการเงินเนี่ยคนวันอาทิตย์เนี่ยค่อนข้างห่วงวิตกกังวลกับภาระค่าใช้จ่ายนะครับที่มากเหลือเกินนะครับอาจจะมากกว่าปกติด้วยซ้ำนะครับโดยเฉพาะเรื่องการเดินทางการติดต่อสื่อสารนะครับหรือแม้กระทั่งสิ่งที่เข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวไม่ทันคาดหมายนะครับแบบนี้ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายที่มากขึ้นให้กับคนวันอาทิตย์ครับทำให้เขาเนี่ยวิตกกังวลมากเลยทีเดียวนะครับจะเห็นชัดเจนกับคนที่ต้องหาเงินรายวันรายสัปดาห์แบบนี้นะครับวันพฤหัสนี้จะรู้สึกกระทบมากเลยทีเดียวนะครับกับค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างมากนิดหนึ่งนะครับ เรื่องโชคลาภก็ยังไม่ค่อยจะมีโดดเด่นสักเท่าไหร่นะครับสำหรับคนวันอาทิตย์นี้ส่วนเรื่องของความรักคนที่ยังโสดอยู่นั้นดวงความรักยังไม่ใช่จังหวะที่ดีที่เปิดที่เหมาะนะครับควรจะเก็บตัวอยู่บ้านไปนะครับมีงานมีการก็ ทำงานทำการไปนะครับคนวันอาทิตย์นะฮะทำงานทำการไปเลยนะอยู่กับครอบครัวนะครับดูแลครอบครัวให้ดีนะครับยังไม่ต้องรีบร้อนดิ้นรนมากนะครับยังไม่ถึงเวลายังไม่ถึงจังหวะที่ดีบางที ก็เหมือนกับมีคนคุยนะแต่ว่าต่างฝ่ายต่างก็ต้องรับผิดชอบทำงานของตัวเขานะครับมีภาระของเขาไปเวลาก็เลยยังไม่ได้มาตกลงอะไรกันชัดเจนมากมายนักนะครับส่วนคนที่มีครอบครัวแล้วก็คือการดูแลครอบครัวการดูแลแฟนดูแลคนรักนั่นแหละนะครับ แต่ติงนิดนึงนะครับวันนี้เนี่ยเรื่องของความรักความโรแมนติกเนี่ยมันยังไม่ค่อยโดดเด่นนะมันจะเหมือนกับต่างฝ่ายต่างทำงานกันมากกว่ามีภาระหน้าที่รับผิดชอบจะคุยพูดคุยกันบ้างก็จะเป็นการปรึกษากันเรื่องหน้าที่การงานนะครับหรือว่าการดูแลกันก็เหมือนกับตามสภาพตามสภาวะครับทำตามหน้าที่นั่นเองนะครับนั่นคือความรักของคนวันอาทิตย์ครับ ดวงประจำวันพฤหัสนี้นะครับคนวันจันทร์ เรื่องงานก็ลำบากเหมือนกันนะคนวันจันทร์เนี่ยต้องต่อสู้หลายเรื่องเลยทีเดียวนะครับต้องแข่งกับคนแข่งกับเวลาหรือว่ามีเรื่องที่มันเร่งรีบต้องรีบกระทำให้เสร็จก่อนเวลาแบบนี้นะครับบางคนก็โดนบีบโดนกดดันเหมือนกันครับด้วยสภาวะแวดล้อมด้วยสถานการณ์ต่างๆทำให้คนวันจันทร์ค่อนข้างเครียดมากเลยทีเดียวนะครับในเรื่องของการทำงานนอกจากนี้นะครับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวทำงานส่วนตัวการค้าพวกนี้นะครับ สถานการณ์ก็เครียดอึดอัดตึงเครียดเช่นเดียวกันครับหลายสิ่งหลายอย่างไม่เป็นไปดั่งใจที่คิดที่หวังเอาไว้นะครับมันอาจต้องมีการปรับแก้กันหน้ามืดเหนื่อยเลยทีเดียวนะครับพยายามประคับประคองสถานการณ์นะครับช่วงนี้การค้าลำบากครับดวงการเงินก็อึดอัดนะครับคนวันจันทร์สภาพคล่องไม่ค่อยดีเลยนะครับเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายขึ้นขึ้นลงลงต้องหมุนเงินจากส่วนนั้นไปจ่ายส่วนนี้ส่วนนี้ไปจ่ายส่วนนั้นนะครับตามเก็บเงินต่างๆนะครับบางคนมีหนี้มีสินก็ถูกทวงถามด้วยนะครับทำให้คนวันจันทร์เนี่ยอาจจะชักหน้าไม่ถึงหลังหรือว่าเครียดหรือว่าเงินตึงมือได้นะครับ ถ้าเกิดจะไปคาดหวังในเรื่องของโชคลาภลาภลอยเนี่ยก็ยังไม่โดดเด่นนักสำหรับคนวันจันทร์นะครับทีนี้เรื่องของความรักนะครับคนที่ยังโสดอยู่ก็มีเกณฑ์พูดคุยทำความรู้จักกันคุยกันไปเรื่อยๆแบบเพื่อนล่ะนะครับค่อยๆคุยค่อยๆรู้จักกันไปนะครับ มีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กันไปได้นะครับหรืออีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยนะครับ พูดง่ายๆว่าคนวันจันทร์เนี่ยอาจจะได้แฟนที่อายุน้อยกว่าก็ได้นะครับหรือว่าลักษณะท่าทางเหมือนคนแบบเด็กกว่าอ่อนกว่าเราต้องเป็นผู้ใหญ่ต้องคอยดูแลเขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับบางคนก็ชอบบางคนก็รู้สึกปวดหัวนะฮะ แต่ถ้าเกิดคนที่ยังโสดอยู่เนี่ยนะครับ ก็ค่อยๆเป็นค่อยไปอย่างที่ว่ากันไปนะฮะตรงนี้ดวงความรักของคนวันจันทร์นะครับ ประจำวันพฤหัสนี้นะครับคนวันอังคารเนี่ยนะครับเรื่องของการงานเนี่ยต้องบอกว่า อยู่ในเกณฑ์กลางๆคำว่ากลางๆคนทำงานเป็นลูกจ้างนะครับทำงานบริษัทเนี่ยก็คือมีงานอะไรก็เข้ามาก็ทำนะครับ ตารางเวลาของคุณเป็นยังไงคุณก็ทำตามนั้นแหละนะฮะไม่ได้มีเรื่องอะไรที่ตื่นเต้นนะครับเครียดวิตกมากจนเกินไปนักหรือถึงขนาดว่างงานก็ไม่ใช่นะครับมันก็มีอะไรให้ทำอยู่นะครับกลางๆตามสภาวะการนะครับ คนที่ทำการค้าธุรกิจนะครับ ดูแล้วยังไม่ค่อย เหมือนอย่างที่หวังไว้นะฮะสิ่งที่เราคาดหวังสิ่งที่เรามุ่งหวังเอาไว้เนี่ยมันยังไม่ได้ นะฮะธุรกิจการค้าคุณบางครั้งก็ติดขัดชะงักอะไรเงี้ยต้องรอเวลาต้องรอโอกาสต้องรอจังหวะพวกนี้นะครับ ทำให้ ทำให้อึดอัดนิดนึงนะฮะด้านการค้าธุรกิจครับของคนวันอังคาร เรื่องการเงินยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีอยู่นะครับคนวันอังคารยังจัดการเรื่องเงินหาเงินนะครับแก้ไขปัญหาเรื่องเงินต่างๆได้ค่อนข้างดีเลยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องเงินก็จะไม่ทำให้อึดอัดลำบากกายมากนักแต่ว่ามีเกณฑ์รับทรัพย์เหมือนกันนะครับคนวันอังคารนะฮะโชคลาภลาภลอยก็พอมีประปรายนะครับแต่จะเน้นเรื่องของการหาทรัพย์จากการทุ่มเทแรงกายแรงใจมากกว่านะครับ
เดี๋ยวมุ้ยมันจะแก้เป็นประจำวันพฤหัส
ส่วน
อันนี้
ความรักนะครับดูแล้วยังไม่ค่อยดีเลยคนวันอังคารนะครับดวงความรักแบบเครียดนะครับแบบมีความทุกข์นะครับคิดถึงใครสักคนหนึ่งแล้วไม่ได้เจอเขานะครับ คิดถึงเขารักเขาอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ได้เจอนะครับไม่ได้เจอ มีความอึดอัดมากเลยทีเดียวในความรักเหมือนอกมันจะระเบิดอะไรเงี้ยนะครับ เครียดหลายๆเรื่องปัญหารุมเร้าในเรื่องความรักนะครับ คนที่ยังโสดอยู่ก็ยังไม่ควรรีบร้อนไปตัดสินใจด่วนรักกับใครนะครับเดี๋ยวคุณจะมีความทุกข์ตามมานะครับยังไม่ใช่จังหวะที่จะคุยจะเคลียร์จะตกลงตัดสินใจเรื่องความรักใดๆทั้งสิ้นควรจะพักไว้ สักระยะหนึ่งก่อนนะครับคนวันอังคารนะครับ ดวงประจำวันพฤหัสนี้นะครับคนวันพุธดูแล้วการงานขึ้นขึ้นลงลงมีความไม่แน่นอนมีความแปรปรวนสูงนะครับเรื่องของตารางเวลาสิ่งที่วางแผนเอาไว้นะครับอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแผนเปลี่ยนตารางเวลานะครับแล้วก็แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าค่อนข้างเยอะบางท่านก็เดินทางหรือว่าติดต่องานข้างนอกองค์กรอะไรที่มันวุ่นวายเดินเอกสารแก้เอกสารค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับคนวันพุธก็เลยจะเหนื่อยหน่อยนะครับส่วนการค้าธุรกิจเนี่ยเอาแน่นอนไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับขึ้นขึ้นลงลงส่วนใหญ่แล้วจะไปในด้านไม่ค่อยดีนักนะครับเหมือนกับไม่ได้ตามที่หวังไม่ได้ตามคาดหมายหรือพอจะได้อะไรก็ถูกเลื่อนถูกทำให้มันล่าช้าออกไปแบบนี้นะครับ ส่วนเรื่องการเงินนะครับยังมีโชคลาภการเงินที่ดีที่สมบูรณ์อยู่นะครับคนวันพุธก็มีสภาพคล่องที่ดีนะครับได้เงินเข้ามาหรือว่าจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็มีโชคลาภลาภลอยด้วยนะครับอาจจะได้โชคลาภโดยเสน่หาเข้ามาก็ได้นะครับส่วนเรื่องความรักเป็นช่วงที่คนวันพุธกำลังคิดมากเลยทีเดียวนะครับกำลังคิด กำลังตัดสินใจนะครับยังไม่รู้จะเอายังไงต่อกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะครับหรือว่าบางคนมีคู่แล้วก็ตามนะครับมีแฟนแล้วก็ตามก็คิดถึงว่าจะยังไงต่อกับคนคนนี้ดีเนอะนะครับจะเดินไปทิศทางไหนจะไปต่อได้ไหมอะไรเงี้ยเขาจะมีเรื่องเข้ามาคิดมากเหลือเกินมันไม่ได้เป็นการคิดแค่เฉพาะเรื่องของความรักอย่างเดียวมันคิดเรื่องอื่นด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องพื้นฐานทางครอบครัวพื้นฐานทางสังคมลักษณะการงานนะครับ คิดหมดเลยคนพุธก็เลยจะเครียดเรื่องความรักนิดนึงนะครับ ส่วนคนโสดก็คิดมากตัดสินใจช้าครับ วันพฤหัสบดีนะครับ ด้านการงานก่อนเลยนะครับการงานก็มีเรื่องให้ห่วงให้กังวลงานยังไม่เรียบร้อยนะครับหลายสิ่งหลายอย่างก็ต้องไปตามปรับต้องไปตามแก้กันใหม่นะครับคอยแก้ไขปัญหาต่างๆเยอะเลยทีเดียวนะครับบางอย่างเนี่ยมันไม่ใช่งานง่ายๆเลยนะครับสำหรับคนวันพฤหัสนะก็ต้องค่อยๆทำ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปทีละขั้นตอนนะครับแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะค่อยๆผ่านพ้นไปนะครับส่วนด้านการค้าธุรกิจเนี่ยนะครับก็ยังไม่ค่อยดีนักนะครับบางท่านอาจจะถูก หลอกถูกโกงถูกเอาเปรียบได้ก็ต้องระวังด้วยนะครับไปเจรจาไปรับปากรับคำติดต่อสื่อสารอะไรกับใครเนี่ยพิจารณาให้ดีให้รอบคอบให้รัดกุมนะครับไม่งั้นเราจะเสียเปรียบเขาได้นะครับ สิ่งของที่อยากจะขายอะไรที่อยากจะติดต่อเนี่ยบางทีมันก็ยัง ไม่ใช่จังหวะที่ดีนะครับหรือว่ามันยังไม่ได้ก็ต้องรอโอกาสต่อไปนะครับส่วนเรื่องของการเงินยังบริหารจัดการการเงินได้ดีอยู่นะครับใครวิตกกังวลเรื่องเงินทองไม่สบายใจเรื่องเงินจะมีกระแสมีปัจจัยมีแรงหนุนมาช่วยทำให้เราผ่านพ้นความตึงเครียดด้านการเงินไปได้หรือว่ามีเงินเข้ามาช่วยเหลือมีเงินเข้ามาเพิ่มเติมนะครับตรงนี้อาจจะได้จากคนในครอบครัวคนใกล้ชิดหรือผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้นะครับโชคลาภลาภลอยตรงนี้ก็ยังไม่ถือว่าเด่นสำหรับคนวันพฤหัสนะครับหลักๆแล้วเนี่ยจะได้แรงหนุนจากคนในครอบครัวคนใกล้ตัวมากกว่านะครับส่วนเรื่องความรักคนวันพฤหัสไม่ค่อยสบายใจเรื่องความรักครับเกี่ยวกับภาวะรักซ้อนรักสามเศร้าหรือว่า อะไรที่มัน ครึ่งครึ่งกลางๆไม่ชัดเจนแบบนี้สถานะความสัมพันธ์อะไรที่เป็นแบบนี้ทำให้คนวันพฤหัสเนี่ยไม่สบายใจเรื่องความรักความสัมพันธ์มากๆเลยไม่ว่าคุณจะโสดหรือว่ามีแฟนแล้วก็ตามมันอาจจะเข้าข่ายแบบนี้ครับรักซ้อนรักสามเศร้าหรือว่าอะไรที่มันไม่ชัดเจนมันครึ่งครึ่งกลางๆเอาแน่นอนไม่ได้เนี่ยทำให้เราก็เครียดทำให้เราก็ห่วงวิตกกังวลแบบนี้ครับนี่คือความรักของคนวันพฤหัสครับ เกิดในวันศุกร์กันนะครับกับดวงประจำวันพฤหัสนี้นะครับผู้ที่เกิดในวันศุกร์นั้นดวงการงานค่อนข้างดีโดดเด่นเลยทีเดียวนะครับใครที่กำลังเครียดกำลังวิตกกังวลเรื่องสถานการณ์การงานต่างๆสิ่งแวดล้อมโรคระบาดอะไรนะครับไม่ต้องกังวลสิ่งที่คุณวิตกกังวลเนี่ยมันจะมีทางออกทางคลี่คลายแก้ไขปัญหาไปได้นะครับคนที่ทำงานเป็นลูกจ้างลูกน้องในองค์กรบริษัทห้างร้านต่างๆนะครับคุณก็จะทำงานได้ดีมีผลงานที่ดีแล้วก็ได้รับคำ นิยมชมชอบนะได้รับคำชมเชยอย่างนี้นะครับถือว่าการงานของคุณดีเลยทีเดียวการค้าธุรกิจเนี่ย แก้ไขปัญหาได้เอาตัวรอดได้เช่นเดียวกันนะครับและออกมาทิศทางที่ดีด้วยนะครับเรื่องการเงินนะครับก็ดีตามเรื่องการงานเลยทีเดียวนะครับพอการงานดีปุ๊บการเงินก็มีสภาพคล่องที่ดีนะครับมีความหมุนเวียนมีโชคมีลาภไม่ขาดสายนะครับใครที่ ทำมาหากินเป็นปกตินะครับทำมาค้าขายเจรจาติดต่อเรื่องเงินเงินทองทองก็จะได้โชคลาภการเงินเข้ามานะครับส่วนใครที่ คิดจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงลาภลอยอย่างนี้ก็จะได้ด้วยนะครับบางคนอาจจะไปติดต่อเรื่องเงินเงินทองทองนะครับ เหมือนกับขอความเมตตาขอความช่วยเหลือนะครับก็จะได้โชคลาภโดยเสน่หาเข้ามาด้วยนะครับส่วนเรื่องของความรักนั้นนะครับคนวันศุกร์เนี่ยมีความสุขในด้านความรักเลยทีเดียวนะครับทั้งคนที่ยังโสดอยู่แล้วก็คนที่มีคู่แล้วนะครับคนที่โสดคุณก็จะ ได้ใช้เวลานะครับพูดคุยปรึกษาหารือนะครับ มีความสนิทสนมกันมากขึ้นกับคนที่ คุณแบบติดต่อสื่อสารพูดคุยด้วยนั่นแหละนะครับความสัมพันธ์ก็เลยจะสนิทสนมกัน ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่มีคู่มีแฟนแล้วความรักความสัมพันธ์ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับเผลอๆอาจจะเป็นช่วงที่เขาหยุดกันก็ได้นะอยู่บ้านกันก็พูดคุยกันดูแลกันอะไรอย่างเงี้ยครับพากันทำกับข้าวดูหนังฟังเพลงที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยครับก็ถือเป็นการใช้เวลาร่วมกันที่ดีนะครับของคู่รักวันศุกร์ มาที่อีกวันหนึ่งนะครับท่านผู้ชมที่เกิดในวันเสาร์นะครับ ท่านผู้ชมที่เกิดในวันเสาร์นะครับ ยังมีความคิดในด้านการงานอยู่ความคิดตรงนี้หมายถึงยังอยากทำงานอ่ะ ยังสู้งานยังอยากที่จะพัฒนาปรับปรุงตัวเองยังอยากแก้ไขปัญหาอุปสรรคไม่ชอบหยุดนิ่งอยู่กับที่นะครับถ้าเกิดเขาประกาศมาให้เราหยุดเนี่ยเราเครียดแล้วคนวันเสาร์ต้องหาอะไรทำแล้วไม่ได้นะครับต้องเอางานมาทำที่บ้านต้องแบบบริหารจัดการอะไรอย่างเงี้ยนะครับอยู่เฉยๆไม่ได้ครับช่วงนี้คนวันเสาร์นะฮะ
อยู่บ้านขาย
ไม่ได้เพราะอยู่เฉยๆไม่ได้เนี่ยดวงมันต้องทำงานครับคนวันเสาร์วันนี้มีงานอะไรเข้ามาจัดการได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับคนวันเสาร์แก้ไขปัญหาเรื่องการงานได้หมดนะครับ
สุภาพสาว
ถือว่าดีเลยทีเดียวมีความเป็นผู้นำมีความเด็ดขาดนะครับกล้าได้กล้าเสียบุกเบิกอะนะครับกล้าแสดงออกกล้าคิดกล้าพูดตรงๆกล้าแบบเขาเรียกว่าวิพากษ์วิจารณ์นะครับ เพื่อหาเหตุผลอะไรเงี้ยได้เลย นะส่วนคนที่ทำการค้าธุรกิจเนี่ยไม่ว่าสถานการณ์สิ่งแวดล้อมนะครับเศรษฐกิจจะเป็นยังไงคุณก็จะดิ้นรนหาทางออกจนได้นะครับและเป็นทางออกที่สวยซะด้วยนะครับไม่ใช่แบบ ขายผ้าเอาหน้ารอดหรือว่าขอให้มันผ่านไปทีเป็นทางออกที่สวยหรูซะด้วยสำหรับคนวันเสาร์ที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้นะครับ เรื่องของการเงินคุณมีโชคมีลาภนะครับ ใครอยากเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็จะมีโชคมีลาภนะครับในช่วงวันพฤหัสนี้นะครับนอกจากมีโชคมีลาภแล้วเนี่ยใครที่คาดหวังเรื่องเงินเงินทองทองกำลังติดต่อสื่อสารอะไรอยู่นะครับคุณมีเกณฑ์สมหวังเรื่องเงินเงินทองทองนะครับถือว่ามีโชคเข้าทางคุณแล้วนะครับ ส่วนเรื่องของความรักนะครับใบนี้เนี่ยมันหมายถึงการนอนคิดนะครับนอนคิดพินิจพิเคราะห์พิจารณาตัดสินใจแบบชิลๆอ่ะไม่รีบอ่ะนะครับยังไงก็ได้นะครับขอค่อยๆดูกันก่อนแล้วกันให้เวลากับมันไปเรื่อยๆตามธรรมชาตินี่คือความหมายของคนโสดเลยนะครับก็เลยแบบหมายถึงความไม่รีบร้อนนะครับเรื่อยๆสบายๆนะครับแต่คนมีคู่แล้วเนี่ยบางทีมันมีเรื่องเบื่อหน่ายกันนะ เบื่อหน่ายแฟนบ้าง เบื่อหน่ายคนรักบ้าง หรือว่าอยากปลีกวิเวกอยากอยู่คนเดียวอยากอยู่สงบสงบอะไรเงี้ยมันมีเกิดขึ้นมาอยู่เหมือนกันนะครับ นี่ก็คือความรักของผู้ที่เกิดในวันเสาร์ครับ สามารถติดตามเคล็ดลับดีๆ ในรายการผ่าดวงรับทรัพย์กับอาจารย์ทิพญาณ ได้ที่ YouTube ช่อง thaithai Channel อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะครับ